สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะมาชมคอนโดมิเนียม กับคอนโดที่มีชื่อว่าลุมพินีวิลล์ นครอินทร์ริเวอร์วิวค่ะ ที่นี่นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคอนโดที่น่าสนใจค่ะ ใครที่อยากจะได้นะคะ เน้นในเรื่องของการเดินทาง และก็อยากจะได้ห้องนะคะ ที่ราคาไม่สูงเกินไปค่ะสำหรับคอนโดแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าในเรื่องของการเดินทางก็สะดวกสบาย เพราะว่าอยู่ในย่านของนครอินทร์ค่ะ และก็ภายในคอนโดแห่งนี้นะคะ มีทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย ทั้งสวนหย่อมค่ะ และก็ยังมีสระว่ายน้ำฟิตเนส เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า อย่างเช่นนะคะเทสโก้โลตัสค่ะ หรือว่าจะเป็นบิ๊กซีสาขารัตนาธิเบศร์นั่นเองค่ะ ใกล้กับสถานศึกษาและโรงพยาบาลอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าพูดขนาดนี้แล้วอยากจะรู้ว่าบนห้องจะเป็นยังไง ตามโบขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะและห้องที่เราจะพาไปชมกันนะคะ อยู่ที่อาคาร A ชั้น 1 ค่ะ ห้องเลขที่ 92/17 ค่ะ ในห้องจะน่าอยู่ขนาดไหน ตามเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ เดินเข้ามาในห้องนี้นะคะ พื้นที่ห้องนี้ค่ะอยู่ที่ขนาด 23.02 ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องชุดนะคะ จะมี 1 ห้องนอนค่ะ ห้องนั่งเล่นและ 1 ห้องน้ำค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บนะคะ เราจะเจอกับส่วนพื้นที่ที่เป็นห้องนั่งเล่น หรือว่ามุมรับแขกนั่นเองค่ะ ฝั่งขวามือของโบตรงนี้นะคะ ก็สามารถวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ อย่างพวกโซฟาหรือว่าโต๊ะทำงานก็ได้ ส่วนฝั่งซ้ายมือค่ะ จะเป็นพื้นที่ที่ติดกับกำแพงห้องน้ำซึ่งคุณสามารถ built-in นะคะ เป็นชั้นวางทีวีก็ได้ค่ะ ส่วนพื้นที่ของห้องครัวตรงนี้นะคะ จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายของตัวห้องค่ะ ครัวนี้นะคะเราจะมีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้บางส่วนแล้ว และที่ติดกับครัวตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ระเบียงห้อง ที่นี่จะอยู่ที่ชั้น1นะคะ ห้องนี้ เพราะฉะนั้นตรงระเบียงห้องตรงนี้ค่ะ คุณจะสามารถมองเห็นบริเวณที่จอดรถค่ะ และพื้นที่ตรงนี้สามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้าง หรือว่าจะวางนะคะ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเติมได้ อย่างเช่นนะคะ เครื่องซักผ้า หรือว่าจะเอาไว้ตากผ้าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับห้องน้ำที่นี่นะคะ มี 1 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็จะมีประตูบานกระจกแบบนี้นะคะ เป็นประตูสไลด์แยกพื้นที่ส่วนห้องนอนค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ สามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ และเราก็มี built-in นะคะ ที่เป็นตู้เสื้อผ้าบานใหญ่แบบนี้ให้ด้วยอยู่ 1 ตู้ค่ะ และห้องนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ที่คุณสามารถรับแสงธรรมชาติจากด้านนอกได้อีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดลุมพินีนครอินทร์ริเวอร์วิวเริ่มต้นที่บริเวณแยกแคราย ขับตรงไปบนถนนติวานนท์ 3.7 กิโลเมตรแล้วกลับรถ จากนั้นขับต่อไปอีก 600 เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
ค่ะและสำหรับ EP นี้ที่โบพามาชมกันนะคะกับคอนโดมิเนียมลุมพินีวิลล์นครอินทร์แห่งนี้ค่ะหวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่าน ท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้นะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะหรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะนอกจากที่นี่แล้วนะคะเรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะและเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อให้กับคุณฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะครั้งหน้าอยากจะให้โบพาไปชมบ้านหรือว่าคอนโดที่ไหนพิมพ์มาบอกกันได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลากันแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะ